ค่ะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะคะป้าจอยเกษตร ห้า G ในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาดูผลงานของ NK หกแปดสี่แปด ซึ่งใส่ปุ๋ยได้ครั้งหนึ่งแล้วนะคะยังเหลืองแอแม่แอแม่อยู่คือเก่าค่ะพี่น้องคะ ทางบ้านป้าจอยนี่ขอบอกไว้เลยนะคะเป็นส่วนมากเพิ่นจะใส่เป็น NK หกแปดสี่แปด นะ เป็นหยังจังว่าเหลืองแอแม่บ่พี่น้องช่วงนี้ฝนตกพายุเข้าใส่ปุ๋ยเรียบร้อยพายุเข้าบัดทีนี้ ฝนเหยียบ ก็เลยเฮ็ดให้การเจริญเติบโต บ่มีเลย ถ้าปลูกหน้าฝนแบบเนี้ยฤดูช่วงฝนตกชุกนี่ เราปลูกช่วงเดือนเอ่อตอนนี้ปลูกกลางเดือนสิงหานะพี่น้อง เดือนสิงหา กรกฎาสิงหานี่ฝนตกเร่งๆเด้พี่น้องถ้าเป็นไปได้นะ สู้หน้าแล้งบ่ได้เลยนี่ ใส่ปุ๋ยไปแล้ว สามสี่ มื้อยังบ่ทันเขียวเลยพี่น้อง นี่แหละเหตุผลที่ปลูกข้าวโพดช่วงที่มีฝนตกชุก แต่ว่าให้ให้น้ำขังบ่ขังเด้อพี่น้องจ๋าตัวนี้พื้นดินตัวนี้เป็นดินไร่สูงสูงค่ะเป็นพื้นดินสูงน้ำบ่ขัง เวลาฝนตกออกมาเนี่ยมื้อเดียวเนี่ย น้ำบ่เห็นเลย แต่แปลงที่เห็นอยู่สูงๆนะ งามค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาเจริญเติบโตเขาอายุเดือนกว่าแล้วคือผ่านผ่านการที่ เจริญเติบโตแล้วเนาะพี่น้องมันก็เลย มีความรู้สึกว่า ดูแลง่ายกว่ากันเพราะว่าเขาปลูกบ่บ่กระทบกับช่วงเดือนที่ฝนพายุเข้าเนาะพายุเข้านี่ มันเข้าเทิงกลางเว็นกลางคืนเด้พี่น้องตกทั้งกลางวันตกทั้งกลางคืน มันเป็นช่วงฤดูฝนหลากน้ำหลากเนาะช่วงเดือนสิงหากรกฎากรกฎาเนี่ยกรกฎานี่ก็บ่ทันเท่าใดแต่ปลายเดือนสิงหานี่ยากอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ตามที่เห็นนี่เด้อพี่น้องจ๋าใส่ปุ๋ยแล้วนะคะแทนที่ใส่ปุ๋ยไปสามมื้อสี่มื้อปุ๋ยยูเรียมันจะงามเด้ กลายเป็นเหลืองแอแมะแอแมะอยู่บัดนี้ พูนฝนมาอีกแล้วพี่น้องช่วงนี้ช่วงฝนหน้าอ่าพายุเข้านะ วันนี้ วันนี้ประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่น้อยี่สิบ แปดเนาะพี่น้องยี่สิบแปดสิงหานะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกัน ช่วงนี้ช่วงฤดูฝน บอกง่ายๆว่า พายุเข้า คันคันเพิ่นได้เข้าแล้วเป็นอาทิตย์เพิ่นก็บ่ออกเด้พี่น้อง ลมก็แรงๆบัดทีนี้ นี่การปลูกของเฮานะ ระยะช่วงแถวประมาณ แปดสิบเซนติเมตรค่ะพี่น้องระยะช่วงหลุม ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าราคาข้าวโพด บ่ติงคิงเลยนะคะ แม้นว่าเราจะชุมนุมหรือ เรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือก็ยังบ่กระเตื้องเลยพี่น้อง ก่อนชุมนุมคาดว่าจะได้อยู่ประมาณเจ็ดบาทห้าสิบสัญญากันกับรัฐบาล ก็เลยหลังจากชุมนุมแล้วบ่มีผลเลย ตามที่ข่าวนะ ดูข่าวเขา ดูข่าวเพิ่นออกมาก็เลยว่าบ่มีผลหรือว่าเพิ่นทำงานยังบ่ทันได้ได้เอ่อทำงานบ่พี่น้องรัฐบาลอาจจะยังบ่ทันได้อนุมัติเนาะ เบิ่งข้าวโพดเราบางหม้องก็เขียวงาม บางหม้องก็เหลืองแอะแมะแอะแมะอยู่เป็นเป็นหม้องบ่บ่เสมอกันเลยนะคะ พื้นดินเก่าค่ะพี่น้อง พื้นดินเก่าซ้ำๆซากๆ แต่ว่าถ้าเกิดพายุออกนี่รู้สึกว่าจะจะงามอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เอาโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้สั้นๆเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ